ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเหตุการณ์น้ำท่วมและรถยนต์ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะหลายพื้นที่อย่างนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พะเยา น้ำป่ามาช่วงข้ามคืนรถก็ถูกพัดไปจนชนแล้วก็ได้รับความเสียหายทับกันเป็นจำนวนมาก อย่างที่พัทยาก็เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะเวลาที่ฝนตกลงมาหนักๆปรากฏว่าน้ำท่วมจนมิดรถและรถก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันบางคนบอกว่าก็จอดไว้ปกตินอนเพียงแค่ข้ามคืนไม่กี่ชั่วโมงฝนตกลงมาหนักแต่ว่ารถเราเสียหายแล้ว ทีนี้ก็ต้องไปดูนะคะว่าประกันภัยเขาจะดูแลแล้วก็ชดเชยให้เรายังไงบริษัทประกันภัยที่เราซื้อกรมธรรม์ไว้ค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.เนี่ยจริงๆเขามีการกำหนดหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะให้บริษัทประกันภัยสามารถใช้พิจารณาในการจ่ายค่าซ่อมรถกรณีที่ถูกน้ำท่วมได้ห้าระดับเช่นเดียวกันค่ะ
อืมนะครับระดับ A ก็คือน้ำท่วมถึงพื้นรถยนต์นะครับเขาประเมินค่าซ่อมให้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับส่วนระดับ B นะครับน้ำท่วมถึงระดับเบาะที่นั่งนะครับอันนี้ประเมินมูลค่าซ่อมให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทส่วนระดับ C ครับคุณผู้ชมครับน้ำท่วมถึงส่วนล่างของคอนโซลหน้าเขาประเมินค่าซ่อมไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทส่วนระดับ D ครับน้ำท่วมถึงส่วนบนของคอนโซลหน้าประเมินค่าซ่อมเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปและระดับ E นะครับรถยนต์จมน้ำทั้งคันครับในกรณีนี้เนี่ยบริษัทเขาจะคืนทุนประกันภัยให้กับผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์นะครับ
ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าการคืนทุนประกันเนี่ยหมายถึงยังไงก็คือกรณีที่บริษัทประกันเขาประเมินว่าเราอาจจะต้องจ่ายค่าซ่อมเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถณปัจจุบันราคารถปัจจุบันก็คือก่อนที่เราซื้อรถมาเนี่ยพอซื้อมาราคาเขาจะตกลงทุกปีจะมีราคากลางที่บรรดาเต็นท์รถเขาจะมีการประเมินร่วมกันนะคะนั่นเรียกว่าราคารถณปัจจุบันถ้าต้องซ่อมเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเขาก็จะจ่ายเงินคืนให้เต็มจำนวนตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะซึ่งทุนประกันส่วนใหญ่เนี่ยจะอิงกับราคารถยนต์ในปัจจุบันนะคะแต่ถ้าเป็นรถยนต์ชั้นสองชั้นสามที่ทำประกันไว้จะเป็นการกำหนดแบบตายตัวค่ะให้เลือกตั้งแต่ก่อนทำประกันอย่างเช่นคุณผู้ชมอาจจะเลือกทุนประกัน หนึ่งแสน บาทหรือ สองแสน บาทเป็นต้นค่ะซึ่งส่วนใหญ่ประกันชั้นหนึ่งก็จะครอบคลุมความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะแต่ว่าประกันชั้นสองและชั้นสามคุณผู้ชมต้องไปดูกรมธรรม์ก่อนค่ะว่าเราซื้อไว้เนี่ยครอบคลุมภัยน้ำท่วมหรือไม่และหลักเกณฑ์ที่คปภ.ออกมาเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงกฎหมายจะบังคับใช้กับเขาได้นะคะเป็นการขอความร่วมมือจากบริษัทประกันค่ะถ้าเคลมแล้วมีปัญหาสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือให้คปภ.ช่วยประสานได้นะคะที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดหกค่ะ